สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะวันนี้มีลูกชายเป็นขโยงเลย ลูกชายค่ะชวนเพื่อนมาทานข้าวบ้านเดี๋ยวดูว่าวันนี้มีนาจะทำอะไรให้เขากินกันเนาะทำเป็นอาหารตุรกีง่ายๆนะคะเด็กๆชอบค่ะแล้วก็ทำไม่กี่อย่างเท่านั้นเองอยากให้ทุกคนดูนะคะว่าลูกชายเยอะขนาดเนี้ยมีนาทำอะไร เฉลยเลยละกันนะคะเป็นแกงถั่วลูกไก่ค่ะใส่เนื้อทำง่ายๆเลยค่ะทำแป๊บเดียวเองไม่ถึง20นาทีก็เสร็จแล้ว น้ำคลุกคลิกนะคะ เด็กๆชื่นชอบค่ะวิตามินสูงและทานคู่กับอะไรผักดองค่ะผักดองนี่มีนาเคยลงคลิปให้แล้วนะข้าวค่ะข้าวหุงกับเนยและมีสลัดผักกรุบกริบที่อร่อยมากๆอยากให้ทุกคนลองนะคะไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าว่าลูกเป็นขโยงแบบนี้ทำอะไร จุดแก๊สนะคะทำแกงถั่วกันก่อนนี่ น้ำมันค่ะน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ อ่ะ2ช้อนโต๊ะมีนาใส่แค่นี้นะคะใครอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้มันเป็นอาหารแขกนั่นแหละ แล้วก็มะเขือเทศค่ะขูดฝอย1ลูก ไม่มีไม่ต้องใส่ แต่ตัวนี้ต้องใส่ค่ะตัวนี้มันเป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะคะหาซื้อได้นะตามซูเปอร์มาร์เก็ตมะเขือเทศกระป๋องอ่ะที่เขาเอาไว้ทำสปาเกตตี้อ่ะ ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวจะผัด บางคนใส่หอมใหญ่นะคะซอยลงไปแต่ว่าลูกมีนาเขาไม่ชอบก็เลยไม่ใส่ แต่ส่วนมากพวกอาหารแขกเนี่ยต้องเครื่องเทศจัดๆใส่ลงไปได้ค่ะ หอมหัวใหญ่หอมเล็กๆปอกเปลือกแล้วใส่ลงไปได้หอมหัวใหญ่หัวใหญ่ๆปอกเปลือกแล้วใส่ลงไปทั้งหัวได้หรือว่าจะซอยเป็นลูกเต๋าแล้วก็ผัดลงไปได้เหมือนกัน ผัดสักพักนะคะแล้วเราจะใส่ผงยี่หร่าผงยี่หร่าเนี่ยใส่ไปประมาณ1ช้อนชา ตามสเต็ปมีนาแหละพริกป่นค่ะ พริกป่นแบบไม่เผ็ดอะค่ะใส่ไปประมาณ1ช้อนชาครือ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้ อ่ะ พวกเครื่องเทศนะคะใครสนใจนะคะ inbox ไปที่เพจนะคะ mine สะใภ้ตุรกีมีนาส่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะจากตุรกี ถั่วลูกไก่ค่ะถั่วลูกไก่แห้งนี่แหละมีนาแช่น้ำไว้1คืนแช่น้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเอาไว้1คืนนะ ยังไม่ได้ต้มนะเป็นถั่วลูกไก่ดิบ อ่ะ1กำมือ เอาแบบง่ายๆเลยนะ เอาแบบบ้านๆนะ ดูนะ2กำมือนะคะ2กำมือ2กำมือเราเนี่ยเท่ากับ1จาน 3 4 มีนาทาน2คนนะคะ3 4สามีลูกชายแล้วก็มีนาอ่ะใส่ไปอีกหน่อย ใส่ไปแค่นี้ก็พอ5กำมือ เพราะลูกชายก็ไม่ได้ทานเยอะ ผัดไปค่ะ ผัดไปประมาณ3นาที ระหว่างนั้นนะคะ เราจะใส่ผงปรุงรสหรือว่าคนอก้อนลงไปก็ได้ มันจะช่วยให้รสถูกปากคนไทยขึ้น ใครไม่มีก็ไม่ต้อง ใส่เป็นน้ำสต๊อกผักน้ำสต๊อกไก่อะไรก็ได้นะคะ อ่ะ กินเจก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์นะคะ ไม่ต้องใส่แบบหอมใหญ่ มีนายังไม่ใส่เกลือนะ เพราะว่า ตัวไอ้ก้อนปรุงรสเนี่ยมันก็เค็มอยู่แล้ว แล้วก็ ไอ้ซอสมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยแม่สามีทำให้เขาก็ใส่เกลือมาค่ะ ก็เค็มอยู่แล้ว อ่ะ เนี่ยค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเราจะใส่เนื้อค่ะ เนื้อที่เรารวนสุกแล้วเนี่ยแหละค่ะ เป็นก้อนๆ เอาไปรวนให้สุกค่ะ ประมาณ1ถ้วยตวง คือใครอยากใส่เป็นกระดูกหมู กระดูกไก่นะคะ กระดูกเนื้ออะไรก็ได้เหมือนกัน ใส่ไปตอนท้ายสุดเลย ผัดแบบนี้ เราจะใส่หอมแขก หอมแดง หอมขาว อะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไป นี่นะใส่แค่นี้แหละ เดี๋ยวเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปเลย แค่พอท่วม เราจะใช้หม้อธรรมดาต้มก็ได้นะคะ แต่ว่ามีนาจะใช้หม้ออัดแรงดันต้ม ถ้าหม้ออัดแรงดันเนี่ยจะต้องใส่ให้เยอะกว่านี้ ต้มไปจนถั่วลูกไก่สุกค่ะ ก็คือต้มไปแหละไฟอ่อนไฟแรงแล้วแต่เราเลยค่ะ น้ำมากน้ำน้อยนะคะ อยู่ที่เรา แต่มีนาแนะนำให้ใส่น้ำน้อยๆลงไปก่อน เพราะว่ามีนาอยากได้น้ำคลุกคลิก บางคนชอบน้ำเยอะ คือแล้วแต่ แต่ตัวนี้อยากได้น้ำคลุกคลิก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมีนาจะปิดฝา แล้วก็ต้มไปจนถั่วลูกไก่สุก ใส่ใบกะวานได้ไหม ใส่ได้ ใส่ผงแบบแขกๆเลยได้ไหม ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าลูกชายมีนาไม่ทาน มีนาใส่แค่นี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรารอจนเขาสุกนั่นแหละ สลัดตัวนี้นะคะก็จะมีแครอทนะคะขูดฝอย มีใบพาสเล่นะคะใช้ใบผักชีแทนก็ได้มีใบสะระแหน่มีต้นหอมสีเขียวมีต้นกระเทียมค่ะซอยละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือเทศเชอรี่นะคะ โรยน้ำมันมะกอกบีบมะนาวใส่เกลือมีแค่นี้ นี่คือสลัดตัวนี้ ทำกันง่ายๆเนาะแล้วก็กินคู่กับหอมใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วแตงกวาดองค่ะนี่เป็นไง ลูกเล็กๆ อร่อยมากอ่ะ นะ แล้วก็มีข้าวนะคะข้าวหุงกันเนยค่ะ คือข้าวเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะเอาไว้เป็นจานกลางนะคะส่วนกับเนี่ยเขาจะเอาไปเป็นจานเขาเรียกว่าอะไรจานของแต่ละคน วันนี้ลูกชายพาเพื่อนมาบ้าน มีนาก็ต้องทานข้าวกับเด็กๆนะคะมาค่ะเดี๋ยวทานข้าวกับเด็กๆเนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ เป็นข้าวนะ จะโรยพริกไทยค่ะโรยพริกไทยไปหน่อยหนึ่งเนี่ย โรยพริกไทย แล้วค่ะเดี๋ยวจะเอาไป เสิร์ฟ ไว้ตรงกลาง แดงแป๊ดเลย <laughs> นี่ค่ะวันนี้มีลูกชาย2คนนะคะก็เลยต้องนี่คือ1จานเห็นไหม ก็ เห็นหอมหัวใหญ่ไหมคะมีนาก็ตุ๋นเนื้อไว้แล้วแหละ เดี๋ยวเด็กๆก็ต้องกินเนื้อเนาะให้เนื้อเขาเยอะๆหน่อยอ่ะ เนี่ยค่ะนี่ก็คือจานที่2เห็นไหม พอดีค่ะ4จานพอดีเลยเห็นไหม ตอนแรกว่าจะทำขนมปังทำไม่ทันแล้ว นี่ค่ะโต๊ะอาหารของมีนาตัวนี้ก็จะเป็นแกงถั่วนะคะ แกงถั่วจะต้องทานกับหอมใหญ่ค่ะหอมใหญ่ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวนะคะแล้วก็ใส่เกลือ มีข้าวสวยค่ะข้าวที่หุงแบบแขกนะคะเดี๋ยวมีนาจะแปะไว้ให้นะคะว่าทำยังไงเนาะท้ายคลิป กินคู่กับผักดองค่ะผักดองก็จะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ สลัด เกจุจุกลาด เดี๋ยวจะเรียกเด็กๆมาทานข้าวแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ดูเสียงในฟิล์มไปเลยละกันค่ะ มีนาขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Böyle
Pilav orada.
Ben böyle insan gibi açınca
Açayım mı?
Ya ben açabiliyor musun işte?
He?
Ezibin yere gelip bunu yapacağım.
Açamıyorum.
İşim yok mu okula?
Neyse korktum yandan patlayacak diye.
Git lan.
Ben yiyeceğim.
Yemek ye.
He
Pilav ye.
şeyi hatırlıyor musun?
Tabii tabii. Ye korkma. Annem seni alır.
Koketme.
Okuldaki kolayı hatırlıyor musun?
Sıfır şeker.
Çalkalıyor böyle.
Evet.
Biz bunlardan içmiştik sanırım.
Şişiyor ya sonra.
Lazım bana.
Veysel çok böyle nasıl desem korkmuş şu halde.
Sen yemek yiyor musun ben söyleyeyim.
Kimi çağırdı?
Koş.
Öyle.
Hadi.
Tamam mı Miski? Hadi.
Ekstra pilav.
Pilav da ye. Koy Ali.
Aslında bırak. Ben içeceğim.
Yemek ye.
Minik turşu. Bırak koyma.
Minik turşu. Koyayım mı? Koyayım mı?
Herkes kola içiyor.
Üstünde ama çağın yazmıyor.
O sırada çağır. Bakın arkamda YouTube plaketi var.
Yemek ye, yemek ye.
Bir tane hani kedi çanta var ya bir tane.
Ha.
Ona koyuyorlar.
Kedi çanta. <coughs> Ha onu ben gördüm.
O silver olan ne?
Ben bir tane kız gördüm, bakıyordu izliyordu. Kedi de o çantadaydı.
Ha biliyorum. Ama böyle cam şekli böyle görünüyor kedi.
Evet, şeffaf. Kedi böyle arkasından izliyordu.
Evet.
Oturuyordu böyle.
O şey ben okulda gördüm onu.
Ben de. Çok tatlıydı.
Hatta zaten senleydik Veysel.
Su koyalım, su, su, su.
Hı.
Ben sen Ali'ydik hatırla.
Hatırla. Hadi yemek ye. Hatırla, hatırla.
Tamam. Allah.
Ya, bu benim. จบจบจบ
Bir. Evet dileniyor. Gel.
Korkma.
Nohut tanesi al.
Dua.
Yersin. Tabak bitecek ha. Tabağı bitirmeyene frit yok. Ha.
Zaten fırçı ben veriyorum.
Tamam. Tabağı bitirmeyene 4 tane frit.